สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ดูด้านล่างครับลูก ดูด้านล่าง นี่คือปลานิลนะครับ ที่เราได้มา อย่าใกล้มากครับ เดี๋ยวโทรศัพท์โดนน้ำครับ
ไม่โดน
น่าจะประมาณสัก 10 โลนะครับ อันนี้จะไปขายนะครับ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลานิลโลละ 60 บาทครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปที่ ปุ๊กปูถอยไปนิดนึงลูก พ่อจะถ่ายเทปลามา ถ่ายมา เดี๋ยวนิดนึง เอานิดนึง นี่นะครับ เดี๋ยวพ่อจะถ่ายใส่กะละมังนี้ กะละมังนี้มานี่นะครับท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับ นะครับ ปลาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ระวังมันดีดใส่นะลูก โอ้ โลละ 60 บาทครับท่านผู้ชม อึ๊บ โอ้โห โทษ โทษ โทษลูก โทษ โทษ โทษ
ไม่ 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 โทรศัพท์บังอยู่
โอ้ย 60 บาท 60 บาท เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ถอยนิดนึงลูก ถอยนิดนึง โอ้ ตาย ตาย ปลาเยอะครับ ปลาเยอะ อึ๊บ โอ้โห ถอย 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 ดีด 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 ดีด
โลละ 60 นะคะ
ถอย ถอยลูก ถอย โอ้โห ปลาสดสด ปลาสดสด
เอ้ย
ปลาสดสด ปลาสดสด
กล้อง
ปลาสดสด ปลาสดสด ดี